อ้าววันนี้มาถ่ายโปสเตอร์
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ เนี่ยแต่งเต็มอยู่คนเดียวเลย
เป็นไงอะ
เออเป็นไงอะ
ผมว่าจะไปเดินสยามต่ออะทำไมอะไปกันปะล่ะ
เขามาสัมภาษณ์แล้วคุณจะมาแต่งอะไร
เราเตรียมตัวมาจากบ้านอยู่แล้ว
เออ มัน
<laughs> นี่นั่งท่องคำถามเป็นวันเลย
มัน
<laughs> อะไรครับเนี่ย
มันก็สัมภาษณ์ชิวๆใช่ไหมครับอ๋อเป็นกันเอง
ชิว
สุดๆอยู่แล้วผมไม่ค่อยเตรียมตัวอะไรมาเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหม โอเค แต่งไม่ได้เต็มเท่าไหร่เลยโอเคครับก็ถามว่าอะไรนะ
ครับ มาถ่ายโปสเตอร์รู้สึกยังไง
ๆวันนี้ถ่ายเป็นไงบ้าง
อ๋อก็
รู้สึกว่า
ได้กลับมา ใส่ชุดอีกครั้งครับเพราะว่า
ใครใส่ครับ
เฮ้ยผมก็มีผมก็มี แบบ
ไม่มี <laughs> เป็นไรอะเป็นไรอะ
ไม่มีเฮ้ย อ่ะ
ครับอ่ะผมไปแล้วกันผมก็ได้กลับมาเข้าสู่บทบาทอีกครั้ง
ครับ
จะมีถามว่าแบบรู้สึกไงได้กลับมา ถามถึงตัวละครซึ่งผมบอกว่าผมจำไม่ได้มันผ่านมาปีนึงแล้ว
โอเค
<laughs> แต่ก็หนุกดีฮะความทรงจำก็เริ่มกลับมาครับมีความหนักหัวเล็กๆเนี่ยเป็นรอยเยอะ
ครับ แล้วคุณทำไมไม่ใส่ item คุณมา
มันปวดกระบาลอ่ะผมจริงไอ้พี่
ออกมันจะเลยเฟรมไป
มันเลยพี่ๆเหนื่อยพี่ๆเขาใช่
อันนี้เรามาถ่ายกันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
มา9:30ฮะแต่งเริ่มถ่าย
ก็คือจริงๆแล้วคือของวอก็คือมีชุดเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับแต่ว่า
ไปเสร็จแล้ว
แต่ว่าพวกพี่มาไม่ทันเอง
ถ่ายใช่
ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วครับ
อืมไหนเรื่องอันนี้คือภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอกเนาะ
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าได้ขนาดไหนนะครับผมก็
เป็นแนว
อ๋อเป็นการ
ไม่รู้
spoil ผมก็ spoil ได้ว่ามันจะเกี่ยวกับผ้าครับ
เกี่ยวกับ
แล้วก็จะมีผีครับ
เออ
แล้วก็จะเป็นแบบว่าการบอกกัน
ใครบอก อ่า อ่ะยินเสริมให้พี่หน่อย
spoil ไปไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
เสริมให้พี่หน่อย
มันเป็นหนังผีหรือหนังตลกคะอย่างเดียว
เออมันเป็นหนังผีไหมมันเป็นหนังผีไหม
ถ้าเกิดเป็นหนังผีจริงจังคงไม่เอาพวกเราสองคนแล้ว <laughs> ผมว่านะ
เห็นน้องๆเป็นใครบอกว่าอยากให้เรากลัวกันด้วยให้คนไปดูกลัวตกลงเราต้องกลัวไหมคะเนี่ยผ้าผีบอก
เขาว่าไงนะผมไม่รู้เขาพูดเขาว่าไงมันจะได้ไปทางเดียวกันเขาอยากให้กลัวเหรอ
ผมบอกเขาอยากให้กลัวกันด้วย
ใช่ต้องกลัวหน่อยนะ
เออ
อืม
ใช่ครับเฮ้ยผีเขาก็ต้องกลัวมันก็จะมีความกลัวต่างกันไงคนดูก็ต้องมีคนกลัวบ้างแหละมันก็จะมีฉากที่แบบว่า อ่ะกลัวกูกลัวหลอนๆ
จำสแกร์
อ่
เออ
จำสแกร์เลยแบบ
า งั้นเราสองคนคือรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างคะบอกนิดนึง
นั่นสิครับ
จริงจังแล้ว
ผมรับบทเป็นอาชีครับก็คือ เป็นหัวหน้าแก๊งที่ทำยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่ามีความฝันว่าอยากจะเป็น ช่อง YouTube แนวหน้าของประเทศ
อ่า
แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆแต่ว่าคอนเทนต์อ่ะมันไม่มีคนดูเลยฮะ ก็ไปขายงานให้ใครก็เขาบอกว่าเฮ้ยน้องมีของนะแต่ว่าคอนเทนต์น้องอะ <laughs> ไม่ได้ก็เลยแบบว่าต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบของช่องใหม่ครับก็เลยต้องไปถ่าย ล่าท้าผีอะไรต่างๆก็คือก็เลยทำให้ไปเจอกับเรื่องราวต่างๆไงครับ นั่นแหละครับ
อีกนิดนึงเขาซื้อป๊อปคอร์นแล้วนะ
อีกนิดนึงจบแล้ว
อีกนิดนึงมีป๊อปคอร์นแล้วแบบวิ่งมาเดี๋ยวนั่งฟังด้วย
อ่ะ
กูโดนแล้ว I am ก็คือ
อ่ะได้ยิน
ส่งมาเลย ทีม
อะไรนะ
ยินละคะ
กฎหมาย
รับบทเป็นอะไรบ้าง
ผมเหรอ ผมรับบทเป็นเจ้าหลวงครับใช่ ออกมา5 นาที
ค่ะนิดนึงนิดนึง character อะไรอย่างเงี้ยใดๆ
ไม่ใช่สิ มึงก็พูด
<laughs>
มึงก็ไม่ตามกูหรอก
ก็มันก็เป็นเจ้าหลวงที่แบบทางผมไม่รู้ไงว่าเนื้อหาเขาปล่อยไปขนาดไหนกลัวหลุดก็
มันหลุดแล้วมันบอกว่าอะไรนะ
เอามันหลุดไปหมดแล้วเหรอ ผม safe ไงใน way ของตัวเองก็เป็นเจ้าหลวงที่อาจจะมีภรรยา
อ๋อ
ทำงานกับน้องๆ BNK ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็สนุกสนุกครับสนุกคือไม่คิดตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีกฎอะไรหรือเปล่าต้อง
เราจะทำอะไรได้ไหมเรา
เราจะทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้าไปก็ เละเทะไม่ได้มีอะไร
อะไร เละเทะคืออะไรก่อน
ก็เล่นกันปกติครับเล่นบอร์ด้เกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับปกติครับ
อ๋อสนุกสนานได อืมหือของยินล่ะคะเป็นไงมีอะไรเมาส์เมาส์หน่อยไหม
ใช่ครับ
เมาส์เหรอครับก็ผมว่าแต่ละคนเขามี character ที่ค่อนข้างชัดเป็นของตัวเองหมดเลยแหละแบบคนนึง
อืมฮึ
save พลังงานคนนึง เดินไปเดินมาคนนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ก็ ช่วงพักก็แบบมีแวะมานั่งคุยกันบ้างมันก็ได้สนิทใจขึ้นเวลาแบบเข้าซีนเข้าอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละจากตอนแรกที่เกรงๆคิดว่าแบบจะเล่นกับเขาอะไรได้บ้างไหมแต่สุดท้ายแบบโหคนเรามันทุกคนแหละถ่ายด้วยกันแบบเป็นเดือนเนี่ยครับก็ละลายพฤติกรรม
ครับ ครับ
ณตอนนั้นเดี๋ยวผมถือว่าสนิทแต่ณตอนนี้ผมไม่รู้ <laughs> ขนาดแค่ชาโดว์บอสเมื่อกี้ที่แบบเราสนิทกันมากๆมาเจอกันอีกทีปีกว่าผมยังรู้สึกว่าเอ้ยเออว่ะยังเล่นเหมือนเดิมได้ไหมวะเลย
อืม
เล่นเหมือนเดิมอย่างนี้คือยังไง
ตบกระบาล
อ๋อ
แบบ
แล้วกับเบียนเนี่ย
ไม่อย่าเลยอย่าตบเขาเลย
ก็จะ อ๋อ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอ่ะแล้วอย่างชุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้แบบว่าเป็น
<laughs> ครับยังไงนะฮะ
ชุดเป็นยังไงบ้างชุดที่ได้แบบว่าเออเราไม่เคยใส่อยู่แล้วนะช่วงชุดแบบนี้เออ
ชุดที่ใส่
เขา
ได้ลองใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใส่ประจำ
หลังจากที่ตั้งใจจะไปสยามด้วยชุดนี้แล้วเนี่ย
คือ ปกติเขาก็ใส่ชุดนี้ไปสยามนะ
เอาจริงๆผมรู้สึก เอาตรงๆไหม อ่ะเอาตอบดีๆแล้วกัน
เอา
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วกันนานๆทีได้ลองบทบาทอะไรแบบนี้บ้างนะครับก็ แปลกใหม่ดีครับแต่ก็ใช้ชีวิตยากนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้ชุดนี้เขาเย็บหมดเลยนะแบบไม่ใช่แบบ อ่ะผมไม่ได้ถอดกระดุมได้ผมต้องมานั่งเย็บนะแล้วคุณลองคิดภาพเราถ่ายเช้าๆแล้วผมต้อง เข้าห้องน้ำสิครับ
แต่งตัวนานไหมคะ
โอ้ยตอนถ่าย เร็วมาก เพราะว่าเขาลุมแบบ3-4คนนะเข้ามาลุมเย็บกันคนละที่เลยผมแบบเหมือนไอรอนแมนอะ ประกอบร่างแล้วเขาก็ลุมเย็บ
จากภาคเหนือเป็นไอรอนแมนเลยนะ
ใช่ไปเวนั้นแหละฮะ
เรามีกี่ชุดคะเนี่ยต้องเปลี่ยนกี่ชุดคะแบบ
ผมเหรอชุดเดียว
ชุดเดียว
ชุดเดียว
แล้วหรอ
คือตลอดทั้งเรื่องคือใส่ชุดนี้ชุดเดียวเลย
ใช่ครับไม่ได้สักด้วย
ไม่มีชุดแบบอื่นเลยเหรอ
ไม่มีครับผมไม่ชุดนี้ชุดเดียว
เออเอาวอเห็นหยิ่นใส่ชุดนี้แล้วเป็นไงบ้าง
คือมันยังไม่ครบชุดนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วมันต้องมีหมวก
ครึ่งครึ่งหัวอะไรพวกนี้
ใช่ฮะ
อืม
เออเขาก็ดูเหมาะนะ
เออ
คือมัน
อืม
คือถ้าเกิดผมใส่ชุดนี้แล้วแบบมีแบบทีม BNK มาด้วยแล้วเขาใส่ชุดนะผมบอกเลยเอาน้ำแดงมาตั้งได้เลยครับ จุดธูปก็คือศาลเจ้าแล้วหนึ่ง
นอกจากชุดภาษาเหรอคะ
อะไรนะ
ภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อู้เหนืออยู่บ้าง
ไหนไหนลองพูดให้ฟังหน่อยไหนลองพูดเหนือให้ฟังหน่อย
เนี่ยเอาแล้ว
เหนือ
เหนือ
ได้
อ่ะอย่างชุดของวอ เรามาไม่ทันก็จริงแต่เหมือนเห็นแบบภาพที่มามีแบบว่าถอดเสื้อด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
อ่า อันนี้บอกได้ใช่ไหม
มีภาพออกมาแล้วมีภาพออกมาแล้วแหมเราไม่ได้หลอก
ได้มีภาพออกมาแล้วครับโอเค <laughs> ก็มีผมมีสองชุดครับ ก็จะเป็นชุดเหนือเหมือนกันชุดทางเหนือก็จะมีสักลงสักลายแต่วันนี้สบายหน่อยครับได้ใส่ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ลายสักปลอมอะที่เป็นถุงน่องอะ
อ่าเป็น
มาถามพี่
ครับ แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยก็คือสักจริงก็คือ
อ่า
คือพระอาจารย์นี่นั่งต่อทั้งวันเลย
เป็นชั่วโมงอะ ตอกแล้วก็ค่อยไปเลเซอร์ออกอะไรเออ
<laughs> เราชินกับการถ่ายรายการไปหน่อยอยากเล่นอะไรก็เล่นมันไม่ได้โอเค
อ่ะ อ๋อ ก็คือโอ้โหปากกาดำสักแบบว่าทุกคน3-4คนถมถมถม
โอ้ยอย่างนี้
ลายจน
ต้องรอดูเลยใช่ไหมคะเป็นอะไรที่แบบต้องไม่เคยใครเคยเห็นมาก่อน
ใช่ ก็ชุดไทย ชุดไทย
สรุปเป็นวุ้นไงแล้วก็ตัดออกมีแค่เดินผ่านๆเป็นวุ้นอยู่แล้ว
ก็ เอออะไร <laughs> ได้ใส่ชุดไทยเหมือนกันครับก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะชนพื้น
แต่เราเป็นชาวบ้านใช่ไหมคะอันนี้เขาเป็นแบบสูง
ใช่ครับเป็น
ชาวพื้น
สมบัติ
ใช่
เมือง
ใช่ครับ ก็ดีนะเหมือนแบบว่าย้อนไป กลิ่นอายของแบบว่า เด็กประถมที่เดินขบวนลอยกระทง ผมก็ได้กลับมาใส่อีกครั้งซึ่งใส่ครั้งก่อนอะก็คือตอนนั้นเลยประถมก็ตอนนี้ได้ใส่อีกครั้งก็คือรู้สึกว่า กลิ่นอายของตอนนั้นมันกลับมาแบบว่าเดินขบวน
ถือกระทงเหรอ
เออ
อ๋อ
โอเค
หมายถึงว่าคือตอนเด็กๆก็เคยใส่ชุดอะไรประมาณนี้แหละใช่ไหมคะอืม
<laughs> เคยใส่ครับเคยใส่ประมาณนี้ฮะ
อ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องภาษานิดนึงด้วยความที่ต้องเป็นพูดแบบอู้เหนือใช่ไหมคะเราแบบต้องฝึกไหมคะในการพูด
ก็นิดๆหน่อยๆครับเขาก็สอนใช่ แต่ผมพูดไม่ได้หรอก
รีบรีบเลย <laughs> กลัวขอให้พูดใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่ผมพูดไม่ได้หรอก นั่นแหละฮะ
แต่ทั้งคู่ใช่ไหมก็คือต้องใช้ภาษาเหนือทั้งคู่อะไร
ผมอะไม่ได้ใช้ภาษาเหนือฮะ ผมก็จะมี อีสานบ้าง
อ๋อ
ใช่เพราะว่า แก๊งของ YouTube อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าไปเรียนอยู่ ใช่ต่างจังหวัดหรือเปล่าวะ
ป๊อปคอร์นไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูว่ายังไงบ้าง
อีก
เนี่ยเขาก็ถามเก่งไง ก็ตอบไป ตอบไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะถามถึงการทำงานกับพี่มะเดี่ยวหน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้างพุ่มกับ
โอ้โหก็ผมรู้สึกว่าเขาวางแผนมาดีมากเลยนะแต่ละซีนนะเหมือนที่ผมฟังทีมงานเขาบอกว่าเขามา block shot ไปก่อนแล้วแล้วเขาเล็งภาพไปแล้วว่าเออถ้าแบบซีนเนี้ยเขาจะต้องใช้ กล้องตั้งตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนว่าเขาคิดไว้แล้วเราแค่เออเขาค่อนข้างเป็นระบบครับแล้วก็นั่นแหละก็มีตึงบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆตามสไตล์
อืม
อืม
ตึงมาก พี่วอพี่วอ
<laughs>
พี่วอเสริม
ก็มี ก็นั่นแหละครับก็เขาทำงานกันเต็มที่แล้วก็จริงจังครับก็ มันก็จะมีแบบว่าเล่นๆบ้างแต่ว่าซีนไหนที่ต้องจริงจังต้องทำเวลาเขาก็จะแบบว่า
ต้องทำใช่แล้วก็ต้องพุชเราด้วยอะไรด้วย
ต้องทำใช่ ใช่ครับแล้วก็ภาพผมว่าสวยนะคือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเขาวางแผนมาไว้หมดแล้วก็จะมีภาพอะไรต่างๆมุมของเขาที่มันสวยอะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าฝากดีกว่าค่ะถึงแฟนๆที่ทั้งเป็นแฟนๆที่รอติดตามทั้ง BNK แล้วก็ทั้งหยิ่น-วอร์ด้วย
อืมเปิดก่อนเลยฮะ
ครับก็ฝากหนังผ้าผีบอกด้วยนะครับก็จะออนช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับผมว่าเราทุกคนทุกๆทีมเลยแหละแบบตั้งใจทำงานมากๆเราโอ้โหแค่เอาแค่เราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นก็เดือนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเราทุกคนตั้งใจมากก็นั่นแหละอยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็มาดูผลงานเยอะๆนะครับก็
ใช่ครับ ฮะ
ผม ว่าทุกคนจะต้องสนุกไปกับมันนะครับ
ครับ
เรียกว่ามันได้ไหมหนังสนุกไปกับภาพยนตร์แล้วกัน
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไหมขอสามคำที่ต้องดูภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอกค่ะ
ก็ผ้าผีบอก
โอ้ยโหโดนแย่งเลยอ่ะแย่แล้วแย่แล้ว
พี่ตกใจเหมือนกันนะพี่ตกใจเหมือนกัน
ผ้าผีบอก
อ่า
บอกผีผ้าจบ
ผ้ามาแน่
อืมมาแน่
ผ้ามาแน่ แค่มาหน้า
เฮ้ย
ท่าน
โอเค
นั่นแหละ
ท่านพูดก่อน
เข้าหน่อยเข้าใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อย
อ่ะครับ
อ่ะพูดพร้อมกันอีกทีแล้วกันค่ะ ขอสามคำค่ะ
ผ้าผีบอก
ผ้ามาแน่
เออโอเค
บอก ผีผ้า
อืมอยากรู้ว่าแล้วตอนดูอาการมันจะเป็นยังไงคิดว่าตอนดู
ครับ
ผมว่ามันจะครบรถ
react
เบาสมองอ่ะมันจะไปคิดอะไรเยอะนู่นจะต้องมีธานอสมีอะไรไม่มีหรอก
อืม อืม อ่า
ดูเบาๆสมอง
เอาไม่มีเหรอ
มีธานอสเหรอ
spoil แล้วอันนี้คือ
อ๋อ
แย่ละ
spoil แล้ว ผมบอก spoil ให้ครั้ง
โอเค
ผมบอก
ครับพี่เขาเหลือแต่ผงแล้วตอนนี้
<laughs> โอเค
เดี๋ยวผมต้องไปในสไตล์ผ้าผีบอกแล้ว
พอแล้ว
ช่วยดึงพี่เขากลับมาด้วยค่ะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ